ออกได้ป่ะ ออกไม่ได้ก็เหี้ยเลย อะไรไม่ออก ประตูไม่ออก ฮะ กว่าจะออกเนี่ย เออแม่งเยอะจังวะ
ล้นเลยเนี่ย
ใช้ยังไงวะต้องเอาอะไรไปทิ้งอะนะ ท่อติ่งนี่มันไม่มีทางตัด
ไม่ยากเลยครับท่านผู้ชมแบบนี้ง่ายๆ
เดี๋ยวหย่อนนี่ลง ยากปะครับ
ไม่ยากเลยครับ นี่ครับมันล้นแบบนี้ครับท่านผู้ชม
โอ้
มันทะลักทะลุมาแบบนี้เลย เห็นไหม แต่ทีนี้ผมจะลอง
อาจารย์ต้องอยู่ข้างๆได้เห็นชัดเลยเนี่ย
ใช้ตัวนี้ครับ
ทำเลเขาเกิดมาเพื่ออาจารย์แล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวจะลองใช้ปั๊มยางโยกนะครับท่านผู้ชม นี่ใกล้ๆเลย เนี่ย ดูหม้อน้ำ เติมน้ำอยู่ เดี๋ยวจะลองปั๊มยางโยกก่อน
อย่างเงี้ยคนดูเยอะแน่อย่างเงี้ย มีประโยชน์อย่างเงี้ย
ไปแล้วครับท่านผู้ชมไปแล้ว เดี๋ยวลองนะกด ลองได้เลยครับ
อันนี้ไม่ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวลองดูก่อนครับ
เก็บไปใช้อะ ยังไงอาจารย์ก็แนะนำเพิ่มไปอีกเลยให้สาระของคลิปมันยาวขึ้น
เห็นไหม ท่านผู้ชม ลงแล้วครับ
แล้วก็ไม่ต้องเอาแบรนด์ยี่ห้อให้เขาเห็น
ถ้าไม่ลงจริงครับเรามีตัวนี้ช่วย นี่ครับ นี่เลย
สุดยอด
ตัวนี้น้ำยาท่อตันครับ ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อติดต่อได้ที่ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ เราจัดส่งให้ท่านทั่วประเทศครับ
เยี่ยมเยี่ยม
นี่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเวลาท่านผู้ชมไปซื้อเองอาจจะหายาก สักหน่อยนะครับอันนี้คือ ทีมงานช่างเล็กสั่งมาเป็น เยอะครับหลายขวดครับทีนึงเป็นหลายๆล็อต
ได้
ทีนี้เรามาดูกัน เป็นการแก้ไขชักโครกตันไม่ลงกดยังไงก็ล้น วันนี้เราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกับตาครับเมื่อกี้โยกไปหนึ่งครั้ง นี่เราเปิด น้ำลงไปให้มันเต็มหม้อน้ำเราจะลองกดอีกทีนึงครับ ง่ายๆครับแบบงานแบบนี้ช่างเล็กถนัดมากแล้วก็ชอบมากเลยครับท่านผู้ชม เป็นงาน ความทุกข์ของคนอื่นแต่เป็นความสุขของช่างเล็กครับที่ได้ทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ใช้งานครับ นี่ เอาลองกดอีกทีครับท่านผู้ชมดูกันครับ นี่ไงกดเข้าไปแล้ว เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ที่ทีมงานเราทำไม่ได้ครับเรื่องชักโครกเป็นเรื่องที่เราถนัดมาก ไม่ว่าท่อน้ำตันหรือว่าชักโครกอุดตัน อ่างซิงค์ตันอ่างหน้าตันครับ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปและให้คำปรึกษานะครับ ง่ายนิดเดียวครับตัวนี้ไม่ถึงกับใช้น้ำยานะครับท่านผู้ชมเนี่ยน้ำยานี้ไม่ต้องใช้ เราใช้แค่ปั๊มยางโยกนี่ครับ ปั๊มยางของท่านผู้ชมจะซื้อมาก็ต้องดูขอบนะครับเนี่ย ให้มันแข็งแรงให้มันดูดไม่ใช่ซื้อมาแบบนิ่มๆนะครับถ้าเป็นแบบนิ่มมันจะไม่ดูดนะครับ บางท่านก็คิดว่าซื้อมาแล้วเอ๊ะทำแบบช่างเล็กแล้วทำไมไม่ลง เราจะต้องดูตัวที่เราซื้อมาว่า ยางมันแข็งพอที่มันจะดูดน้ำได้ไหมนะครับ จะกดอีกทีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูชุดตัวกด อันนี้เรายกฝาออกแล้วเนี่ยกดตรงนี้เลย นี่เลยกดค้างไว้เลยครับ ลองมาดู แล้วก็มาดูกัน ลงเรียบร้อย เดี๋ยวจะลองอีกกดอีกครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งชัดๆ แก้ไขกันง่ายนิดเดียวครับสำหรับชักโครก ตันกดไม่ลงเวลากดน้ำแล้วมันขึ้นมา ง่ายนิดเดียวครับ เดี๋ยวเปิดน้ำใส่หม้อน้ำก่อนเพราะว่าน้ำมันมากับพอหม้อน้ำมันช้าเกินไปเราก็จะใช้สายชำระ บีบลงไปช่วยครับ อีกแรงหนึ่ง ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานของช่างเล็กอีกต่อไปครับ อันนี้มากดอีกครั้งหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ
ไม่เดี๋ยวผมจะฝากคำคมให้
ฝากมาเลยครับ
แม่งโดนชิบหายเดี๋ยวรอปิดคลิปก่อนเดี๋ยวรอปิดคลิป
นี่ครับลองกดอีกทีนึงครับท่านผู้ชม เอากด นี่เรากด3ครั้งครับ
ลงมา
เรียบร้อย เสร็จสับ เก็บของเอาฝามา
เดี๋ยวผมเรียกเขามาดูก่อน
ครับ สำหรับข้อการ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวปิดคลิปให้
ยังก็บอกท่านผู้ชมไปก่อนว่าสำหรับการแก้ไขชักโครกกดไม่ลงก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยใช้ปั๊มยางโดยที่ท่านไม่ต้องไปเสียตังค์หรือ ไปจ้างช่างให้เสียเงินนะครับเพราะว่าถ้าใช้ปั๊มยางแบบนี้ผมคิดว่าท่านพ่อบ้านแม่บ้านทุกท่านก็คงทำเป็นเช่นกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องชักโครกเรื่องห้องน้ำไว้ใจช่างเล็กครับรับรองไม่ผิดหวังครับอ้าวอันนี้ช่างมหาจะปิดคลิปให้ช่างเล็กครับวันนี้เอา
ก่อนไปก็มีคำคมมาฝากครับ
ครับ
งานที่เป็นความทุกข์ของพวกคุณนะครับมันคือความสุขของพวกผมนะครับ
โอเคครับโอ
ม้าย่อมแพ้ลานะครับ
โอ้
เพราะว่าลาไปก่อนครับสวัสดีคัรับ
คร บสวัสดีครับ